เรามารู้จักและมาทำการโหลดใช้ M Traffic Application กันเถอะครับ เพราะเป็นแอปพลิเคชันที่จะทำให้คุณได้รับความสะดวกอย่างมากมาย เราเริ่มจากเมนูกล้องวงจรปิด เราจะสามารถเข้าไปดูภาพในสถานการณ์ปัจจุบันได้ เมนู M-Map จะแสดงเส้นทางและจุดเชื่อมต่อของเส้นทาง เมนูอุบัติการณ์จะแจ้งเหตุที่เกิดขึ้น พร้อมลงข้อมูลเบื้องต้นไว้ เมนูวางแผนการเดินทางช่วยค้นหาเส้นทางเพื่อเดินทางถึงจุดหมาย เมนูค่าธรรมเนียมผ่านทางจะคอยช่วยคำนวณค่าผ่านทาง เมนูข่าวสารจะคอยแจ้งรายงานข่าวสารที่เกิดขึ้น เมนู M-Pass สามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน M-Pass ได้ เมนูจุดพักรถจะคอยแจ้งตำแหน่งจุดพักรถบนเส้นทาง อีกหนึ่งบริการที่ช่วยให้การวางแผนการเดินทางให้ถึงที่หมายได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัย